ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเว็บใหม่นะครับ เอาเว็บใหม่นี้ไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ เว็บเก็บบิทคอยน์เว็บใหม่นะครับ ส่วนเว็บเก็บบิทคอยน์เว็บนี้นะครับ จะมาอธิบายเรื่องรายละเอียด หลังจากที่ทางเว็บได้ปรับปรุงหน้าตาของเว็บ นะครับ เป็นรูปแบบใหม่ ก็ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการมีบัตรอะไรมากมายนะครับกำไรก็ดีมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม และฝากกด subscribe ช่องของปิโตจังด้วยนะครับ ที่ท่านจะต้องทำงานนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือคนมือใหม่นะ จะต้องเตรียมก็คือต้องมีกระเป๋าเงินนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ กระเป๋าเงิน coin.co.th นะครับ ใช้ในการ เก็บเงิน ใช้ในการรับเงินเปรียบเหมือนธนาคารในกระเป๋าออนไลน์ของเรานะครับนะเอาไว้ในการรับเงินถอนเงินต่างๆนะครับ ในการลงทุนต่างๆก็มีนะครับ เมื่อวานนี้วันที่6นะครับ วันนี้วันที่6นะ เมื่อคืนนี้ผมก็ถอนไปนะครับ6ล้านนะครับ6,900,000กว่าบาทนะ BTC นะครับ ก็เป็นเงินไทยก็ 3,000 2,000 3,000 เกือบ 3,000 นะครับ ก็ประมาณสัก 2,700 นะประมาณนี้นะครับ 2,700 บาทเงินไทยนะ รายได้เนี่ยรับเป็นวันไปเลยนะครับ เวลาท่านสมัครอย่าลืมมายืนยันด้วยนะครับ สมัครกระเป๋าเงินนะครับ มันจะมีบอกนะครับเนี่ยให้เรายืนยันให้เรียบร้อยนะครับนะ ตอนแรกมันจะเป็นแค่เพียงเท่านี้นะครับ นะแค่กล่องข้อความเท่านั้นนะครับ แต่เราต้องยืนยันตัวตนอีกด้วยนะครับ เป็นสีเขียวนั่นคือว่า เราได้รับอนุมัติแล้วนะครับนะจะอยู่ที่เลเวล2นะครับเหมือนผมนะครับนะ เมื่อเรายืนยันเสร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนะวิธีการยืนยันกระเป๋าเงิน ทีนี้มาดูหน้าเว็บของ ที่ผมทำเงินได้ตลอดนะครับ เป็นอีกเว็บหนึ่งที่จ่ายดีเหมือนกันนะครับนะ อธิบายก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อบัตรนะครับนะซื้อบัตรมาขุดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมก็เหลือวันอยู่ 11 วันนะครับ 11 วันนี้บัตรก็จะหมดนะครับนะบัตรก็จะหมดบัตรขุดเนี่ยจะหมดเวลานะครับ 11 วันนะบัตรขุดก็จะหมดเวลา นะเดี๋ยวบัตรหมดแล้วเนี่ยผมจะซื้อบัตรนะครับ ผมจะซื้อบัตรเพิ่มนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปซื้อบัตรช่วง 5 โมงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปซื้อบัตรอีกว่าให้ท่านสังเกตที่ตัวเลขนะครับ ตรงนี้นะของใครน่าจะมีนะครับ ว่าบัตรของท่านใกล้จะหมดอายุหรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการซื้อบัตรนะครับ ทีนี้นะครับ เราต้องมีกระเป๋าเงินแล้วใช่ไหมนะครับ สมมติว่ามีเงินอยู่ข้างในนี้นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับ ผมอยากจะฝากเตือนนะครับ ก็คือเมื่อใครมียอด BTC อยู่ในนี้นะครับ ให้ถอนออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องผมไม่แนะนำให้เก็บไว้นะครับ ไม่แนะนำให้เก็บไว้ในเว็บนะครับ ผมแนะนำให้ถอนเข้ากระเป๋าเงินไปเลยนะครับ ไม่แนะนำให้สะสมไว้ในเว็บไซต์นะครับ ให้เก็บไว้ในกระเป๋าเงินถอนออกไปถอนออกไปเลยนะครับนะวิธีการซื้อบัตรนะครับนะก็กดที่ ทำตามผมเลยนะครับ เมนูสีฟ้านะครับทำตามผมเลย เมื่อทำตามผมเสร็จเนี่ยจะมีบัตรนะครับขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นบัตรสีส้มราคาถูกนะครับ ก็คือจะเป็น 0.005 BTC นะครับ อยู่ที่กำลังทรัพย์ในการที่จะลงทุนของใครของมันจะไม่เหมือนกัน บางคนมีเงินเยอะก็ลงเยอะก็ได้เงินเยอะนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยมีทุนไม่มากก็ลงน้อยๆนะครับนะจะได้กำไรมาอยู่ที่ 0.01 BTC นะครับ ระยะเวลาในการขุดของการ์ดของบัตรเนี่ยจะอยู่ที่ 30 วันนะครับนะต่อมามาดูบัตรที่2นะครับนะบัตรที่ 2 จะเป็น 29 วันนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามกำลังขุดที่มันบอกนะครับ จะมีบัตรสีฟ้าเข้ามานะครับกำไรจะอยู่ที่ 200 ทุกๆบัตรนะครับ สีฟ้าเนี่ยก็จะมี 0 นะครับ 0.5 นะครับ 0.05 BTC จะได้กำไรมา 0.1 นะครับ BTC จำนวนระยะเวลาก็จะขุดเหลืออยู่ที่ 28 วันนะครับนะ ถ้าบัตรหมดนะครับ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ บางคนเนี่ยซื้อ 0.5 นะครับ 0.5 BTC จะได้กำไรมาอยู่ที่ 1 BTC นะครับจำนวนระยะเวลาในการขุดก็ 26 วันได้แน่นอนนะครับนะช่วงนี้บริษัทเขาได้เปิดตัวมานะครับ เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ได้ปรับปรุงหน้าตาเว็บดีเลยทีเดียวนะครับนะส่วนข่าวสารอื่นๆเนี่ยผมมาแจ้งทีนี้รูปแบบบัตรใหม่นะครับนะบัตรใหม่ก็มาอีกนะครับ ถ้าใคร สนใจจะลงทุนเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็น 17 วันนะครับ 17 วันบัตรสีเขียวนะ 17 วัน 0.00 นะครับ 0.005 BTC นะครับ บัตรเป็นบัตรสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็น 0.01 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อบัตรสีเขียวให้ดูนะครับนะ 17 วันนะครับนะช่วงประมาณสัก 5 โมงนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ติดธุระนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำเว็บใหม่ใน คลิปวิดีโอต่อไปนะครับนะ ทีนี้มาดูนะครับ มีการ์ดมากมายให้เราเลือกนะครับ วิธีการซื้อสมมติว่าผมจะซื้อบัตรสีเขียวนะครับนะวิธีการซื้อนะไปที่หน้าเมนูของกระเป๋าเงิน สมมติว่ามีเงินอยู่ที่นี่นะครับ ผมถอนออกไปทุกๆวันเลยนะ ผมจะไม่เก็บไว้ในกระเป๋าคอยนะ ผมจะถอนเข้าไปเก็บไว้ในกระเป๋า BX BX ทุกๆวันนะครับนะสมมติว่าผมมีเงินในกระเป๋า BX นะครับ0ตัวนี้มันมี0 BTC สมมติว่ามีเงินนะ ทีนี้เนี่ยผมก็จะกดซื้อนะครับนะมันก็จะไปที่หน้าเมนูซื้อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอธิบายก่อนนะครับ จะเป็นโค้ดของเว็บนี้นะครับเนี่ยโค้ดเนี่ยของเว็บนี้ให้เราละ copy นะครับ copy นะอันแรกผมจะ copy จำนวนเงินก่อนเลย 0.005 BTC นะครับ 0.005 BTC ผมจะ copy ไปเลย วิธีการ copy ไม่ต้องคัดลอกนะครับ แค่กด copy ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะ copy ให้เรา เรามาที่หน้าของกระเป๋าคอย กดไปที่ส่งบิทคอยน์นะครับ นี่คือวิธีการซื้อนะ เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ บัตรสีเขียวราคาเท่าไหร่เราจะรู้นะครับ บัตรสีเขียวที่ผมซื้อเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 191 บาทนะครับ 0.005 191 บาทเท่านั้นเอง ทีนี้มาที่โค้ดกระเป๋าเงินของเว็บนี้ที่จะส่งเงินเข้าไปซื้อบัตรนะครับ กด Copy มาเราก็จะได้โค้ดมานะครับ มาวางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เขียนว่า ส่งเงินเข้าไปซื้อบัตรนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับนะ ส่งเงินนะครับ เข้าไปซื้อบัตร นะครับ บัตรขุดบิทคอยน์อย่างนี้นะครับ ส่งเงินเข้าไปซื้อบัตรขุดบิทคอยน์นะครับ เขียนไปอย่างนี้นะครับนะเมื่อเราเขียนเสร็จปั๊บเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ run ให้เราก่อนนะครับ ถ้าเน็ตใครเร็วก็จะ run เสร็จเร็ว ถ้าเน็ตช้าก็จะเป็นแบบผมนะครับ เมื่อ ใส่โค้ดอะไรเข้าไปเสร็จให้เราตรวจสอบที่อยู่โค้ด ตรวจสอบจำนวนเงินให้เรียบร้อยว่าตรงกันไหมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากด ทำตอนต่อไปนะครับ ถ้าตัวนี้มันหมุนเสร็จนะไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ของผมยังหมุนไม่เสร็จก็เลยยังไม่มีขึ้นให้กดทำการต่อไปนะครับนะทำตอนต่อไป จากนั้นเนี่ยผมจะไม่กดนะครับ ถ้ากดมันก็ไปเลย แต่มันก็ไม่มีเงินนะครับ ในนี้ผมถอนเอาไปเก็บไว้ในกระเป๋า PX ทุกๆวันนะครับไม่เก็บไว้ นะฮะแล้วทีนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อเราซื้อบัตรเสร็จบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมบัตรไม่เข้าครับพี่นะครับ บัตรทำไมไม่เข้าสักทีผมได้โอนเงินเข้าไปแล้ว ผมได้ซื้อบัตรแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าบัตรที่เราซื้อไปเนี่ยมันจะโอนเข้ามาให้เราเนี่ยจะมีบัตรเข้ามาให้เราภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากนับจากเวลาที่ท่านซื้อไป สมมติว่าท่านซื้อเวลาบ่ายโมง52นะครับ บัตรก็จะเข้านะครับภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็รอติดตามได้เลยในเว็บนี้นะครับ บัตรจะเข้าเองนะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมบัตรไม่เข้าครับพี่นะ มันเข้าแน่นอนครับนะให้เรารอนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงแล้วมันก็จะเข้านะครับเนี่ยช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ บัตรสีเขียวนะครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ มีเวลาจำกัดนะครับ ภายใน 3 วันนะครับ มันก็จะหมดนะครับนะ หน้าเมนูเนี่ยของมันเนี่ยก็เป็นเรียบง่ายขึ้น ผมคิดว่ามันดูง่ายขึ้นนะ ดูง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้น สะดวกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ มันทุกอย่างมันเป็นระเบียบหมดนะครับ จัดสรรให้เป็นระเบียบทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ มันจะเข้าที่ของมันเลยนะครับ วิธีการเคลมบิทคอยน์ทีนี้สำคัญนะครับ เมื่อเรามีบัตรแล้วนะครับ วิธีการเคลมเนี่ยนะครับ ให้เรากดเคลมเลยตรงนี้นะครับ กดเคลมไปเลยนะครับ เคลมไปนะครับ กดเคลมไปเมนูสีแดงเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เงินเรานะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีการ กดเคลมรับบิทคอยน์จากบัตรที่เราซื้อนะครับ ถ้าบัตรเราซื้อเต็มช่องเนี่ย เงินมันจะเข้ามาอยู่ตรงบัตรก็จะเข้ามาอยู่ตรงช่องนี้ทั้งหมดนะครับ นี่คือวิธีการซื้อบัตรนะครับ ส่วนวิธีการสมัครผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าสมัครยังไงสมัครเว็บนี้นะครับนะขั้นตอนมันก็ไม่ยากนะครับ วิธีการสมัครเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีการสมัคร นะว่ามันสมัครยังไงนะครับ หลังจากที่ท่านกดเข้ามาที่ลิงก์นะครับ ที่ผมได้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเสร็จนะครับ ให้ท่านกดไปที่ เมนูสีเขียวคำว่าสมัครนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตมันช้านะครับ ถ้าเน็ตใครเร็วเนี่ยก็จะง่ายนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าเมนูให้เรากรอกข้อมูลของเราลงไปตามความเป็นจริงนะครับ ช่องแรกมันจะให้เราใส่ username ของเราใช่ไหมนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อจริงของเรานั่นเองนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษตามด้วยนามสกุลไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ต่อมาเป็น email address นะครับ ใส่อีเมลของเราลงไปหรือ Gmail ก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ตั้ง password ขึ้นมาอย่างน้อย 8 ตัวก็ได้นะครับ นะ ก็ใส่ลงไป password นะครับ ใส่ลงไปเลย 2 ช่องนี้ confirm password ด้วยนะครับ 2 ช่องนี้ต้องเหมือนกันนะ password นะจำไว้นะครับ หลังจากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบนะครับ ให้ไปเช็คที่ Gmail ของเรา ทีนี้มาเข้าสู่ระบบกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ เน็ตของผมมันช้านะต้องขออภัยด้วยนะครับ เน็ตหอเนี่ยมันช้า ช้าเหลือเกินนะ เวลาทำงานอะไรเนี่ยนะครับ ค่อนข้างช้า เห็นไหม ช้าไม่พอแถมจะหลุดอีก เขาต้องขออภัยด้วยครับเน็ตช้าถ้าเน็ตใครเร็วเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเลยในการทำงานมันจะรวดเร็วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย อันนี้นะครับนะ ให้เราใส่ Gmail ของเราลงไปที่เราตั้งขึ้นแล้วก็ password ที่เราได้ตั้งขึ้นหลังจากนั้นกด เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับนะผมอยากจะเตือนอย่างหนึ่งนะครับท่านไหนที่ใช้โปรแกรมในการช่วยเคลมนะครับระวังด้วยนะครับเพราะว่าเขามีระบบตรวจจับนะครับถ้าท่านใช้ไปนะครับนะถ้าถูกบล็อกออกจากเว็บถูกแบนออกจากเว็บนะครับท่านจะเสียผลประโยชน์ทางการเงินบิทคอยน์ของท่านทันทีนะครับเพราะฉะนั้นทำตามกฎของเขาที่มีให้ด้วยนะครับถ้าท่านใช้โปรแกรมในการช่วย แฮ็กเงินบิทคอยน์อะไรอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมไม่แนะนำนะครับเราคือสายขาวบริสุทธิ์ผมไม่แนะนำให้เป็นสายดำนะครับถ้าใครทำนะครับผมก็จะถือว่า คนคนนั้นนะครับไม่บริสุทธิ์ต่อการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานบิทคอยน์นะครับห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดเพราะมันเคยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับนะก็มีคนร้องห่มร้องไห้มานะครับเพราะว่าเก็บบิทคอยน์ได้ตั้งเยอะนะครับแต่ทำไมถึงเก็บได้เยอะผมก็ถามเขาเขาบอกว่าใช้วิธีการช่วยโปรแกรมในการแฮ็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเขาตรวจจับได้เขาก็ ปลดออกจากเว็บนะครับออกจากเว็บแล้วท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำงานนี้ต่อทำให้ต้องเสียเวลาทำทุกอย่างใหม่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างนะครับโดยการไม่สมัครเว็บเดิมและสมัครไม่ได้นะครับก็ต้องไปเก็บอีกเว็บใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไปด้วยอันนี้เป็นข้อสำคัญมากๆนะครับอย่าทำ พลาดเด็ดขาดนะครับถ้าพลาดมาผมก็ช่วยไม่ได้ท่านต้องรับผิดชอบตัวท่านเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดติดตามและฝากกด subscribe ช่องของพี่ตัวจังด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ